สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนจากบริษัทนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา เยี่ยมลูกค้าที่ทานตัวโกเลจินนะครับ อยู่ที่รามอินทราร้อยสามของเรานี่เองนะครับ แล้วท่านมีอาการ เห็นบอกว่าเหนื่อยล้าอ่อนเพลียนะครับ ปวดตามเนื้อตามตัวนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับท่านเลยนะครับว่าท่านทานโคลลาเจนนะครับ ก่อนที่ท่านจะทานท่านมีอาการยังไงนะครับ ทานแล้วท่านรู้สึกยังไงเป็นยังไงดีขึ้นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับท่านกันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณแม่ชื่ออะไรครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อป้อมค่ะ
แม่ป้อมเนาะนะครับอ่าก่อนที่คุณแม่จะมาทานในตัวของโคลลาเจนนะครับ
ค่ะ
คุณแม่มีอาการยังไงบ้างครับ
ก็ปวด ตรงเอวนี่แหละค่ะ ปวด เนี่ย ปวดเอวลงไปขานี่แหละค่ะ
ปวดเอวลงไปขา
ปวดเมื่อย
เห็นบอกว่าเวลานอนเป็นยังไงครับคุณแม่
นอนก็ไม่ค่อยจะหลับ นอนไม่ค่อยจะหลับ ตื่นตื่น
หลับหลับตื่นตื่นครับ
ค่ะ
แล้วตอนตอนตื่นมาครับแม่
ตื่นมาก็เป็นเวียนเวียนหัว
เป็นวินเวียนหัวเนาะตื่นมาก็อ่อนเพลียเหนื่อยล้าอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้แม่มารู้จักกับผลิตภัณฑ์โคลลาเจนนี้ได้ยังไงครับผม
ไอ้น้องสาวมันแนะนำมาค่ะ
อืมน้องสาวก็คือน้องสาวเป็นคนที่สั่งทานไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับทานแล้วก็เลยแนะนำคุณแม่มาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้คุณแม่ทานไปอ่าสั่งมาทานเท่าไหร่ละครับ
ก็ประมาณห้าเม็ดแล้วค่ะ
ประมาณห้าเม็ดแล้วเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่ทานไปห้าเม็ดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ทานไปแล้ว
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นละค่ะ
ดีขึ้น
นอนก็หลับดี
นอนหลับดี
ไม่เวียนหัวละค่ะ
อืมไม่วินเวียนหัวเหมือนตอนที่ก่อนที่จะทานใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กินรู้สึกมันก็ดีจริงๆละค่ะ ตัวนี้ละค่ะ
อืม
ตัวนี้
อืมตัวนี้ก็จะเป็นตัวทดลองทานก่อนใช่ไหมครับแม่
อืม ค่ะ
อืม
ทดลองทานก่อน
กล่องหนึ่งมีมีกี่เม็ดครับแม่ตัวนี้
ห้าเม็ดค่ะ
กล่องหนึ่งมีห้าเม็ดเนาะผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล่องใหญ่ชุดใหญ่นะครับ ก็คือหนึ่งกล่องสามสิบเม็ดนะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับท่านที่มีอาการเหมือนคุณแม่ป้อมนะครับ ทดลองทานนะครับ อันนี้เราก็มีทั้งชุดทดลองแล้วก็ชุดฟื้นฟูระยะยาวนะครับ
ไม่ต้องไปเสียดายเงิน
ไม่ต้องไปเสียดายเงินนะครับ แม่ป้อมบอก
เอาเอาชีวิตเราไว้ก่อน
อ่า
ชีวิตดี เงินมันมาทีหลัง
อ่าชีวิตดีเดี๋ยวเงินมันไหลมานะครับอันนี้คือเสียงยืนยันจากแม่ป้อมของเรา
<laughs> ค่ะ
แม่ป้อมเป็นคนที่ไหนครับผม
ร้อยเอ็ดค่ะ
คนร้อยเอ็ดอ่าเดี๋ยวแม่ป้อมฝากอ่า ประชาสัมพันธ์ไปถึงคนคนอีสานบ้านเฮานะครับอ้าวอีสานเลยครับอ่า
อันถ้าผู้ใดอยากเซาเด้อค่ะ กินคอลลาเจนนี่สบายเลยค่ะ รับรอง กินแนวอื่นนี่มาหลายแล้วผมบ่เคยถือเลยค่ะมาถือตัวนี้แหละค่ะ คอลลาเจนนี่แหละค่ะ ไม่ต้องเสียดายเงิน
ครับกินแล้วเป็นยังไงแม่รับ
กินแล้วหลับสบาย ตื่นขึ้นมาบ่วินบ่เวียนค่ะ
ครับถ้าท่านไหนอยากนอนหลับพักผ่อนสบายนะครับตื่นมาไม่เหนื่อยไม่ล้าไม่วินไม่เวียนศีรษะนะครับก็โกเลจินดีของเรานะครับหนึ่งเม็ดตกถึงท้องรับรองเห็นผลนะครับ
ค่ะ
บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์จำกัด บริษัทขายตรงน้ำดี สัญชาติไทย ดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย ห้า ดี คือบริษัทดี สินค้าดี แผนการตลาดดี บุคลากรดี และระบบฝึกอบรมดี โดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จ บริษัทดีเน็ตเวิร์กเชื่อมั่นและวางใจ บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัด โรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำ เป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิต เคนยากุผ่านการรับรองมาตรฐานสากล จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ฮาลาล และเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทย ใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบัน ซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้า ผู้บริโภค และสมาชิกของบริษัท D-Network Worldwide มั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดี มีคุณภาพ ปลอดภัย และเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะ เป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองค์รวมค่ะ มีสารสำคัญทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกัน โดยมีการผสมผสานกันนะคะ ระหว่างแพทย์แผนไทย และแพทย์แผนตะวันออกนั่นเอง สูตรตำรับนะคะ เราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสำคัญทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะคะ ตัวแรกเนี่ยประกอบด้วย สารสกัดมาตรฐานจากโสม ซึ่งตัวเขาเองนะคะ เป็นสารที่เป็น adaptogen หรือว่าสารปรับสมดุลนั่นเอง โดยตัวนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือ และสารสกัดจากถั่งเช่านะคะ ซึ่งสมุนไพรทั้ง สาม ชนิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะ ที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมี Royal Jelly นะคะ เป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติ มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเปลือกสน และมี แอลซิสเทอีนไฮโดรคลอไรด์ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูงมากนะคะ ที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้น ขาวขึ้น และดูมีสุขภาพดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเบต้ากลูแคนนะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเอง ดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโกลิจินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองค์รวม ที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้งห้าของเราหรืออูจ้างนั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติ เมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ